สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคน มื้อนี้ก็วันสงกรานต์คือเก่ามาเลาะเข้าป่าค่ะพี่น้องมา <laughs> เออห่อนเด้มันบ่แม่นหยังดอก
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเอ้า
มันห่อนแล้วก็มันก็ โอ้ย บ่ม่วน มัน จังสิบ่เฒ่าเด้อเฮ็ดบ่ถือฝน หวานค่ะพี่น้องเฮ็ดผึ่งข้าม ดอกบาน แห้งฝนตกมาเทื่อนั้นก็บ่ตกมาอีกเลย เป็นเสือเฮ็ดแล้วก็หายแห้งหายไปเลยเสียดายเด้เฮ็ดที่เป็นเสือแหม เสือเฮ็ดมันสิเกิดมันก็บ่ได้เกิด
ครับบ่เป็นหยังให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไปขยายพันธุ์ ดอกนึงพี่น้อง
ทางอุบลนะฝนเพิ่นตกละ เฮ็ดแดงออกละเฮ็ดอื่นออกต่อบัดทางเฮาจะได้จังเฮ็ดตระกูลเฮ็ดผึ่งออกผัดเฮ็ดอื่นบ่ออกต่อ
ย้ายไปอยู่บนพู้นแหล้วอยากเก็บนำเขา
โอ้ยก็เว้าให้ฟัง
บ่พูดถึงว่าเห็ดเพิ่นออกดี มันต่างจากของเรามันมัน เบิ่งติล่ะมันมันดินบ่มีหยังมันแห้ง ของเพิ่นมันยังชุ่มอยู่แหม
เออเฮ็ดละโงกก็ออกต่ออยู่
อืม
พอถึงหาดอกก็พอแกงนั่นแหละแกงใส่บักบวบ
อืม อืม ดอกเดียวแกงได้นะ แกงได้เด้อนี่พี่น้อง
ก็
ดอกเพิ่นบ่เปื่อยเด้นี่
บ่เปื่อยบ่เปื่อยอีหลี เฮ็ดมันบ่ถือฝน ปลาหญ้าจะได้จังแนมทะลุ นี่
อืมต้องสังเกตดีๆนะ
โอ้ย โอ้หญ้าสิบาด อันนี้ยังข้ามอยู่
อืม ดอกนี้งามอยู่
เดี๋ยวเด้อ
อยู่ริมสระนี่แหละพี่น้อง ออกมองหกครับ
โอ้ย
อือ
ปาดออก
หมด
นี่มา ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ
เออหมด
โอ้ยหมดดำหมดคัน เบิ่งมาเบิ่งค่ะพี่น้องเห็ดเกิด ปาดดอกแก่ๆดอก กะ บ่แก่ดอก ตึงๆนั่นยังข้ามอยู่เลยถือสู้นถือข้ามเลย ของหิมสะ เฮ็ดเบิดเก็บบักย่างค่ะพี่น้อง เจ็ดดอกพอแกงแล้ว
หวาน
อู้
อืม
หูห้อยเขาดึงเขาเอาลงมาบ่ได้เต็มอยู่
ตัวนี้หวาน
นั่น นี่ดิพวงนี่สุกแล้วนี่ สุกเหี่ยวๆนี่แหละนี่ หวาน นี่สุกแล้วโอ้ ตัดเอา มาซีมเบิ่ง ไปขายให้คนกรุงเทพ
อืม
มันละร้อย หาหน่วย เนี่ย บ่มีเครือติ อ่ะ ฮะ เตรียม เนี่ย นี่ได้แล้ว หวานมีแต่เครือหวานหวาน บักย่างต้นบ้านแขดอน มาเด้อไอเสิร์ชบักย่างสุกแล้ว มึง ย่างเหยียบใบใหม่พวกพวกอยู่ คันเฮ็ดออกก็เก่งเติบแหละ
อืม ยากอยู่
อ้าวเฮามีฮึ
ไหนแล้ว
โอ้ยหน่วยนี่หน่วยใหญ่คัก บักยางป่ากำลังเป็นที่นิยม
มีต่ำๆ
แห้งในปีนี้ปีนี้นิยมแห้งปีนี้
ต่ำๆมันก็เริ่มเด็ดแล้ว
เต็มเลยสูงคัก อันนี้สูง ลูกบ่ต้นนี่
แล้ว
โอ้สิได้ห้อยคนเขาหักเอาพันเอา
เราจะ
ให้
เราไป น้องแก้ไม่นั่นตัวนี้ก็หวาน
ลอยลงก็ได้อ้ายเดี๋ยวสินำเก็บเอาดอก
โอ้ยเห็นยากอยู่นี่ต้องมาแนมใกล้ๆ
เออ สิเปิดเอาคือเห็ดละโงกก็ได้ดอก อืม อ่ะ อืมใครเห็ดละโงกเหลือง คุณแน่ก็เดินทางกลับกรุงเทพล่ะ เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อค่ะพี่น้อง สู่ต่อ ไปเฮ็ดงาน หาเงิน เพื่ออนาคต อืม อู้หน่วยนี้ใหญ่
มาได้
หวาน แม่เพิ่นก็อยากซีมอยากซีม อยาก ต้นแน่ก็ส้มต้นแน่ก็หวาน
เวลาเราลงจอมันเอานี่เอาอันนี้ก่อนนี่
ไหน
ถ้าแนมนี่
ฮึ ฮึเห็นบ่ล่ะ เบิ่ง ซีมให้เบิ่ง โอ้ยน้ำเกี่ยวเอาหนา บาด อืม ตัวนี้สมน้ำ อืม อ่า
มันสมกับแซ่บ
อืม เก็บเมื่อยก่อน
ข้างที่เรื่องหลายเลย
อ่ะ อืมตัวนี้หวานเจี๊ยบเลย อืม ตัวนี้หวาน กินหลายเถอะเม็ดมันปลอดปลอดปลอด แบบนี้ก็ไปบูม ใส่ ใส่หยังใส่กระดาษ หนังสืออิหยังจังสิ บูมคือบักม่วงนั่นแหละ ผมซื้อบักย่างนี่ดีย่างเท่าไหร่ มาเด้อขุดกายซาเวีย ปีนี้ได้กินยัง พอเลย โอ้ยหน่วยเต็มเลย โอ้ยหน่วยใหญ่ อันนี้ก็ต้องซีมอีกเด้นี่คนละเครือบ่นี่ ฮะ บ่
มันหลายอยู่เก็บเบิดบ่
โอ้ย
คือว่าหมด ย่างหลาย อืม
เก็บน้ำกินน้ำ
ทำกินนิดหน่อยๆก็แซ่บ
กินอ่ะ แล้วส่วนน้ำหวาน
หมอหนักกว่าโค้ ได้ไหม
ไป ต้นนี้หวานแห้งเครือนี่ มองพ่อปูบ้านเคดอน จะไปซอยเก็บก่อนมาเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดอันนี้ ยังบ่ทันกลับกรุงเทพมาเล่นโคกเล่นปลาถ้าเจอก็มาเล่นโคกเล่นปลาเพราะนอนหลับแหละ ต้นนี้หวานแฮง เห็นรถเก๋งเพิ่นมาอยู่ เพิ่นมาเก็บบักยาง
ยิ่งเหี่ยวยิ่งหวาน
เออเออเออ หมดเด้
เก็บไปนั่งเป็นน้อยอยู่
เก็บไปนำมัน เออ โอ้ เลยที่ไหน
อืม ถุงขนม
เออ ไปนั่งที่ตรงนั้น
ได้สิเป็นหน่วยน้อยๆที่จะมันแค่ๆแกนๆนี่เป็นตะหวานเป็น
อืม หวานเจี๊ยบ
ต้องยังมาซื้ออีก
เฮ้ย แซ่บหวาน มาสรุปยอดความหมานมื้อนี้ครับพี่น้องอืมได้เทิงหมดโอ้ได้ได้เทิง มักย่างได้เทิงมดแดงได้เทิงเห็ด นี่มดแดงก็หั่งเดียวเลยนี่เบิ่งติล่ะ ไม่ปิง ก็มีเนาะเห็ดเดี๋ยวใส่กระตาก่อนเคาะมดแดงก่อน มักย่าง นี่ เห็ดได้แกงหนึ่งอยู่ เป็นโคกลีดปลาบ่เสียเที่ยว ได้ เทิงแนวกินลิ้น ได้เทิงแนวเฮ็ดกับข้าว เอียงหนึ่ง แค่แค่บักบัวพอดีเลย เอาละค่ะพี่น้องไปห้องแล้ว สามอย่าง เอามีดใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวมันสิหาย ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปแล้วพี่น้องมาแนวแซ่บๆอีกคือเก่าหั่นล่ะ
ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อค่ะ ผู้ใดเดินทางกลับกทมนะ
แม่น อ่ะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับผม ทุกทุกท่าน หลังจากหยุดพักเทศกาลมาก็กลับไปเมื่อยอีกคือเก่าเป็นกำลังใจให้ครับ
อืม สู้สู้คน
แม่นด้วยภาระและหน้าที่สวัสดีครับ
คือเฮาเลย